สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงการงานการเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร เดือนเมษายน 2565 นะคะ ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ใบแรกนะคะ The Fool นะคะ ใบที่2 Justice 8ไม้นะคะ 4เหรียญ Lover นะคะ ก็เริ่มจากเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานนะคะ ใบแรกก็ได้ The Fool นะคะ The Fool ก็มีดวงที่จะย้ายงานนะ หรือไม่ก็อาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าทำงานก็อาจจะแบบเหมือนทำงานแบบสบายๆก็ได้นะช่วงนี้นะ ทำงานแบบสบายๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การงานจะเติบโต 8ไม้นะ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เหมือนงานมันพัฒนาขึ้น มันเจริญเติบโต เจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เดือนนี้ก็อาจจะ คือทำงานแบบ เหมือนกับ developer ก็เหมือนกับทำงานอย่างมีความสุขก็ได้นะ เหมือนทำงานแล้วแบบ รู้สึก ชอบกับงานก็ได้ หรือ อาจจะได้ทำงานที่เราชอบก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ หรือไม่บางคนก็อาจจะมีเกี่ยวกับพวกหุ้นส่วนก็ได้นะ อาจจะแบบอยากจะลงทุนทำหุ้นส่วนลงทุนหรืออะไรเงี้ยกับเพื่อนหรือกับอะไรเงี้ย คือเหมือนกับหุ้นส่วนหุ้นกันอะไรประมาณนี้นะคะ Lover แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะ Justice เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เอกสารสัญญา แล้วสิ่งที่ต้องระวังเรื่องงานเดือนนี้นะคะก็คือ ข้อผิดพลาดในการทำงานนะ ก็ระวังนะคะ มีโอกาสที่จะแบบทำงานผิดพลาดอะไรเงี้ย ก็อันนี้ให้ระวัง แล้วก็มีโอกาสที่จะ เกี่ยวกับฟ้องร้องก็ได้นะ คดีความฟ้องร้องอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมาก็เรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้ The Fool เนี่ยใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย คือซื้อของเยอะอะใช้เยอะ ใช้ฟุ่มเฟือย อาจจะเป็นซื้อของให้คนที่เรารักก็ได้นะ Lover อะ ซื้อของฝากของให้คนที่เรารัก ให้ครอบครัวอะไรก็ได้นะคะ The Lover เนี่ยซื้อของฝาก อันเนี้ยแล้วก็ คือแนะนำว่า สี่เหรียญนะคือเหมือนให้ประหยัดเงินนะ คือ ก็ซื้อที่มันพอดีหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้จะใช้เงินเยอะนะ The Fool กับ Lover คือใช้เงินเยอะ ก็ให้ประหยัดนะคะ เดือนนี้แล้วก็ ให้ระวังอาจจะมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินก็ได้นะ คือใช้เยอะไงติดขัดเรื่องการเงิน แล้วก็จะมีเกี่ยวกับอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญากู้ยืมเงินด้วยก็ได้นะคะ เดือนนี้อาจจะทำเรื่องกู้แบงก์กู้อะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับกู้ยืมเงิน เอกสารสัญญาเกี่ยวกับกู้ยืมเงินด้วยก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็แนะนำว่า ก็ให้ประหยัดเนาะสี่เหรียญเนาะก็อย่าใช้เงินเยอะอย่าใช้ฟุ่มเฟือยก็ใช้ให้พอดีนะคะ เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเงินได้นะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ